สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ บี บี ก็จะมาอัปเดตรายการ Into My ค่ะ ซึ่ง EP แรกมาแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาดูกันดีกว่าว่าทางค่ายและน้องๆนะคะ มาสปอยรายการนี้กันว่ายังไงบ้าง ทางค่ายนะคะก็มาอัพรูปสปอยน้องๆทั้งสามคนใน EP แรกค่ะ แคปชั่นว่าสำรวจมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ชื่นชมภูมิทัศน์ของหลิงหนาน การเดินทางณเมืองฝอซาน มณฑลกวางตุ้ง ในครั้งนี้ INTO1 Santa INTO1 Boyuan INTO1 Liuzhang ทั้งสามคนเช็คอินที่ร้านน้ำชายามเช้า เข้าไปสัมผัสเมืองฝอซานกวางตุ้ง ตั้งใจดื่มด่ำลิ้มรสเมืองที่มีวัฒนธรรมประเพณีชาวทิเบตในเทือกเขาทางตอนใต้แห่งนี้ หลิงหนาน Santa Boyuan Liuzhang ทั้งสามคนจะได้พบกับอะไรบ้างที่นี่ INTO1 Santa นำการเต้นสตรีทแดนซ์มาผสมผสานกับการเต้นเชิดสิงโต การเต้นที่แสดงออกถึงเอกลักษณ์ของจังหวะชีวิต INTO1 Boyuan นักเชิดสิงโตกับการสื่อสาร เรียนรู้เกี่ยวกับมรดกวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง INTO1 Liuzhang ระหว่างการตีกลองได้ผสมผสานสร้างสรรค์ การตีกลองรูปแบบใหม่ ดื่มด่ำไปกับการเต้นค้นหาจิตวิญญาณแห่งการสร้างสรรค์ วัยรุ่นก้าวต่อไปในเส้นทางหมื่นลี้ INTO1 เกี่ยวกับเรื่องราวทางวัฒนธรรมแห่งดนตรี Into Mind พบกันที่หลิงหนาน ตั้งใจเรียนรู้ร้อยรสชาติแห่งชีวิตไปกับเหล่าวัยรุ่น ยังไม่พอนะคะทุกคน น้องๆแต่ละคนนะคะก็มาเชิญชวนพวกเราไปดูอีกค่ะ น้อง Santa นะคะก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่น ผมเชื่อว่าความขยันและหยาดเหงื่อไม่มีทางทำให้คนที่มีความเชื่อผิดหวัง ผมเห็นนักเชิดสิงโตจำนวนมาก เพื่อที่จะสืบสานเชิดสิงโตให้คงอยู่ต่อไปแล้ว ต้องซ้อมกันอย่างหนักทั้งกลางวันและกลางคืน น้อง Boyuan ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่น การเดินทางในเมืองหลิงหนานในครั้งนี้ ผมได้ผ่านการสื่อสารเชิงลึกกับนักเชิดสิงโต ได้รับรู้อะไรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณของการไม่ซ้อมเพียงหนึ่งวัน อาจจะทำให้ความพยายามที่ทำมาทั้งหมดสูญเปล่า หรือช่างฝีมือที่ใช้ความตั้งใจ และความประณีตในการปักหัวสิงโตที่ใช้ในการเชิดสิงโตตลอดปี ที่พวกเขาทำก็เพื่อสืบสานวัฒนธรรมการเชิดสิงโตให้คงอยู่ต่อไป จิตวิญญาณการฝีมือของช่างศิลป์เช่นนี้ควรค่าแก่การเคารพ น้อง AK ก็มาอัพรูปแคปชั่น ผลลัพธ์ที่ได้จากการเดินทางในครั้งนี้ก็คือความเข้าใจในวัฒนธรรมการเชิดสิงโตของเมืองหลิงหนาน ขณะตีกลองผมรู้สึกดื่มด่ำอยู่ท่ามกลางเสียงกลอง จนทำให้ผมลืมความวุ่นวายในใจไปได้บ้าง ขณะเดียวกันผมรับรู้ว่าจริงๆแล้วรอบตัวผมมีคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามรักษามรดกทางวัฒนธรรมของพวกเราไว้ ปกป้องความศรัทธาของพวกเขาเอง ความสวยงามที่มีเอกลักษณ์ของการเชิดสิงโตเช่นนี้ควรค่าแก่การถูกคนมองเห็น และทางค่ายนะคะก็ยังมาอัพความรู้สึกของน้องๆที่มีต่อรายการด้วยค่ะ เริ่มที่น้อง Santa เลยค่ะ ผมชอบวัฒนธรรมอะไรแบบนี้มากครับ สิ่งแบบนี้มันมีเสน่ห์มากเลย แต่ว่าสำหรับผมแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เสน่ห์ด้านต่างๆถูกมองเห็นครับ มาหาแรงบันดาลใจในเพลงนี้ และร่วมหาประสบการณ์จิตวิญญาณของการเชิดสิงโตกับ INTO1 Santa และร่วมการสำรวจวัฒนธรรมอันสวยงามของประเทศจีนไปด้วยกัน การเดินทางครั้งนี้ทำให้เขานึกถึงช่วงเวลาที่เขาเรียนเต้น ฝึกคนเดียวไม่เคยหยุด เพียงเพราะรักการรำจากก้นบึ้งของหัวใจเหมือนเชิดสิงโตพวกนี้ น้อง Boyuan สำหรับช่างฝีมือหัตถกรรมทุกท่าน ในการทำชิ้นงานขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งต้องใช้ฝีมือในการทำอย่างมาก ผมคิดว่าทุกท่านสมควรที่จะได้รับความเคารพและความชื่นชม รับรู้ความประณีตในงานฝีมือ สืบสานความมีฝีมือทางช่างศิลป์ เสพจิตวิญญาณแห่งงานฝีมือ ในเมืองฝอซานไปกับ INTO1 Boyuan ระหว่างเดินทางไปฝอซาน เขาได้เยี่ยมชมเวิร์กช็อปทำหัวสิงโตกับอาจารย์ของเขา และได้พบกับช่างฝีมือดั้งเดิมที่ทำงานเงียบๆ ความเฉลียวฉลาดและความอุตสาหะนี้ควรค่าแก่การเคารพของเรา ต่อไปน้อง AK นะคะ หลังจากที่ได้สัมผัสวัฒนธรรมดั้งเดิม ผมค้นพบว่ามันสามารถผ่านแม่น้ำแห่งกาลเวลาได้ เป็นสิ่งคลาสสิกที่อยู่บนโลกใบนี้ ฟังเสียงกลองที่เป็นจังหวะ มองประวัติอันยาวนาน ติดตามไปกับ INTO1 Liuzhang เพื่อสืบสานวัฒนธรรมคลาสสิก ระหว่างการเดินทางไปฝอซาน INTO1 Liuzhang ได้สัมผัสความภาคเพียรและความอุตสาหะของนักเชิดสิงโตกับเหล่าปรมาจารย์ ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีกำไร และความพยายามทั้งหมดจะบังเกิดผล และทางค่ายนะคะก็มาอัพคลิป spoil อีกนะคะแคปชั่น INTO1 บันทึกการเดินทางหมื่นลี้ เพิ่มความรู้เรื่องวัฒนธรรมกับอาจารย์ ได้แบ่งปันความคิดเกี่ยวกับดนตรีร่วมกับ INTO1 Santa Boyuan Liuzhang มีทั้งการผสมผสานของงิ้วอันไพเราะ เสียงฆ้องและกลอง เสียงเบสที่เสนาะหู และการผสมผสานของประเพณีและความทันสมัย เตรียมโยกย้ายไปกับท่วงทำนอง และซึมซับมันไปด้วยกันเถอะ จิบชายามเช้า สไตล์กวางตุ้งต้นตำรับ เริ่มต้นการเดินทางที่แสนวิเศษนี้ด้วยอาหารรสเลิศ การเดินทางในครั้งนี้ให้พวกเราติดตาม INTO1 Santa Boyuan Liuzhang เริ่มต้นการเดินทางสู่โฝซานไปด้วยกัน ชุดน้ำชายามเช้าสไตล์กวางตง สิงโตผู้กล้าหาญและทรงพลัง ปลุกจิตวิญญาณแห่งความอมตะ แบกรับจิตวิญญาณแห่งฝีมือ การไล่ตามที่ไร้ที่สิ้นสุด สืบทอดความคลาสสิก สร้างสรรค์อนาคต และนี่ก็คือทั้งหมดที่บีบีนำมาสปอยในวันนี้นะคะ เราอยากจะบอกว่าเรานะคะชอบมากๆเลยค่ะ ที่ค่ายให้น้องๆนะคะ ได้ไปทำอะไรแบบนี้ ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง น้องๆถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขค่ะ เราชอบที่ค่ายไม่ให้น้องๆแค่แสดงโชว์บนเวที แต่ให้ไปเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรง คือมันดีมากค่ะทุกคน แล้วอย่างเช่นน้องต่างชาติก็คือมีความสุข ตื่นเต้นกับทุกสิ่ง น้องๆคนจีนเองก็ดูมีความสุข เราชอบที่น้องๆได้ไปพบเจอและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแบบนี้มากเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ รายการนี้ก็ได้ออนแอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสามารถไปตามรับชมกันได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ บีบีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บีบีด้วยนะคะ บีบีจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารของน้องๆเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย